ย้อนกลับไปประมาณเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ เราอยากสร้าง community ของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เนาะเพราะผมเชื่อว่าถ้าเรามีความรู้เรามาแบ่งปันกัน
สิ่งที่เราโฟกัสเลยคือคนที่มาในงาน community กลับไปแล้วต้องไปพัฒนาธุรกิจออนไลน์ของตัวเองให้เติบโตยิ่งขึ้น
ด้วยพวกเราอ่ะมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกันว่าพวกเราอยากจะยกระดับ คนขายออนไลน์ธรรมดาให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ จนวันนี้ครับผมเกิดมาเป็นงานนี้ครับ คืองาน ECOM Thailand Conference 2023 ครับผม